ครับผมก็วันนี้จะมาทดสอบตัว ALU 1 bit ที่ผมทำขึ้นนะครับ ตัวแปลงก็เริ่มแรกออกแบบมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นออกแบบในระดับlogic gate นะครับ แล้วก็ตัวอย่างการต่อสายไฟพวกนี้จะเป็นแบบนี้ ผมใช้เป็นตัวIC 74 LS 86 นะครับ แล้วก็เป็น 74 08 74 32 แล้วก็ 86 แล้วก็สุดท้ายเป็น 04 นะครับ ตัว NOT gate เนาะตัวที่ใช้ในการเลือกตัว output เนี่ยก็จะเป็นตัว 151 นะครับ เป็นmux เนาะ MUX โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมารันทดสอบตัววงจรเราดูก่อนนะครับว่าในการประมวลผลในแต่ละ gate เนี่ยมันทำงานครบถ้วนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้เปิดตัว Serial Monitor รอบหนึ่งนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นผลลัพธ์จากการที่เราลองรันโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ในการทดสอบนะครับ เป็นโค้ดที่เขียนเอาไว้เพื่อทดสอบ gate ทั้งหมดบนตัว ALU ของเราโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว add ใช่ไหมเป็นคำสั่ง add เราลองทดสอบในทุกกรณีเลยนะครับ อย่างเช่นเป็น 00 01 10 แล้วก็ 11 เลยนะครับ ซึ่งก็ทั้งหมดก็ pass หมดเลย อาจจะมีเป็น fail นิดหน่อยนะครับ มัน fail ทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมั้งหลังจากที่รันมานะครับ ก็จะได้เป็นเวลาที่ใช้ในการประมวลผลนะครับ 1,600 มิลลิวินาทีนะครับ ในการทำงานทั้งหมด 26 คำสั่งนะครับ ต่อไปเราจะหลังจากที่เราทดสอบตัว ALU นะครับ ว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่า ต่อไปเราก็จะมาที่ตัวโค้ดของเรานะครับ เป็นตัวโค้ดที่เราเขียนออกมาเพื่อลองใช้งานนะครับ ลองใช้งานตัว ALU ของเราจริงๆละ โดยเริ่มแรกเนี่ย ตอนที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ มันยังเป็นการสั่งงานในรูปแบบของbinary อยู่นะครับ ก็คือมีแค่0กับ1นะแต่ผมได้ปรับปรุงนิดนึงนะครับ ให้มันแบบว่ารับข้อมูลเป็นตัวอักษรนะครับ เช่นเป็น add กับ sub นะครับ เป็นคำสั่ง add กับ sub แล้วก็ป้อนข้อมูลได้เป็นเลขฐาน 10 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวระบบเอาไปแปลงเป็นฐาน 2 เองนะครับเดี๋ยวลอง input ให้ดูนะครับ โอเค ผมจะป้อนเป็น add ป้อนเป็นอย่างเช่นผมป้อนเป็น 56 บวกกับ44 แล้วก็ enter หลังจากที่เราป้อนคำสั่ง input ให้น้องไปนะครับ น้องก็จะเริ่มประมวลผลทันทีเลยนะครับ โดยวิธีการประมวลผลนะ มันก็จะเริ่มจากตัวเลขหลักขวาสุดนะครับ ก็คือเป็นเลขหลักที่ 1 ก็จะเอาตัวหลักขวาสุดเนี่ยก็คือเป็น0 0มาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมเป็น0กับ0บนกับ0ล่างนะครับถ้าเกิดเป็นหลักที่ 6 ใช่ไหมหลักที่ 6 ก็จะเป็น2 4 6 ก็คือเป็นตัวหน้าสุดนะครับ น้องก็จะเอาตัว 1 กับ 1 มาบวกกันใช่ไหมเพราะว่าตัวข้างหน้าเป็น 1 กับ 1 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขฐาน 2 นะที่ว่าเราแปลงจากตัวฐาน 10 แบบนี้นะครับ ก็เอามาบวกกันผ่านตัวฐาน 2 นะครับ ได้เป็นตัวฐาน 10ในตอนที่เราบวกเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่แบบว่ามันบวกกันแล้วมันได้เลขทดใช่ไหมแต่ว่าในโปรแกรมของผมเนี่ยผมไม่ได้ให้เอาเลขทดเนี่ยมาบวกซ้ำอีกรอบกับคำตอบที่เราได้นะครับ เพราะว่ามันมีแนวคิดที่ค่อนข้างซับซ้อนเนาะผมก็เลยใช้เป็นใช้เป็นการบวกโดยใช้คอมพิวเตอร์แทนนะครับ บวกบน OS เนี่ยแหละ ก็ผลลัพธ์ก็คือ 56บวก44 ได้ 100 ก็ตรงเป๊ะนะครับ ถูกต้องเป๊ะเลย โอเค หลังจากที่ว่ามันทำงานได้บนแบบ binary แล้วเนี่ย ผมก็จะมาพัฒนาเป็นแบบ assembly แทน ซึ่งตัว assembly ที่ผมพัฒนาเนี่ย มันอาจจะไม่แบบว่าไม่ได้ตรงเป๊ะแบบ assembly จริงๆนะครับ เพราะมันเป็นแบบที่ว่าเราประดิษฐ์ขึ้นนะครับก็เริ่มแรกเราก็จะแบบว่ามีการเปิดพอร์ตนิดหน่อยนะครับ เปิดพอร์ตแล้วก็มีการส่งข้อมูล blah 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 นะครับ ผ่านตัวไปที่ Arduino นะพวกนี้ แล้วก็สุดท้าย ก็จะเริ่มในการไอ้นี่เลยนะนำเข้าคำสั่งที่ว่าเราป้อนนะครับ ก็เป็นคำสั่งไหนล่ะนี่เราจะป้อนเข้ามาเป็นตัวประกาศนะครับ ประกาศตัวแปรก็คือเป็น memory memory คือเป็นการประกาศเป็นการประกาศค่าใน array array ก็คือเป็นค่าหน่วยความจำบน OS นะครับ เพราะว่า ALU ของเราจะไม่มีการเก็บข้อมูลได้นะ มันทำได้แค่ประมวลผลนะครับmemory เนี่ยผมประกาศเป็น memory ใน array ช่องที่ 1 นะครับ เป็น 50 นะ ก็คือประกาศเป็นเหมือนประกาศตัวแปรนั่นแหละ memory 1 ก็จะเป็น 45 memory 2 เป็น 1 นะครับ ประมาณนั้นแล้วทีนี้เราก็จะเอาตัวที่เราประกาศเอาไว้เนี่ยมาโหลดเพื่อที่จะเก็บค่าเอาไว้ในตัวแปรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะมาทำการบวกลบไอ้พวกนี้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนการลบเนี่ยผมใช้เป็นคำสั่ง sub เนาะ sub ก็คือเอา เอา A เนี่ยแล้วก็ลบออกด้วย B นะครับเราก็จะได้มาเป็นค่าของ A ที่ว่าผ่านการลบด้วย B มาแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆโปรแกรมเนี้ยมันรันได้นะครับ แต่ว่าตัว Arduino ที่ว่าผม พัฒนาขึ้นมาสำหรับตัวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันไม่รองรับแล้วนะครับ ก็เลย รันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองรันให้ดูก่อนแล้วกัน มันจะหน้าตาเป็นแบบ นี้ อ้าว COM 3อ๋อ ผมใช้ตัว Serial Monitor ก็คือเป็น Arduino IDE มันใช้อยู่นะครับต้องปิดออกก่อน โอเค อีกรอบ ได้แล้ว โอเค อันนี้จะเป็นตัวคำสั่ง assembly นะที่ว่ามันทำงานกัน ก็แสดงผลออกมานะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันทำงานไม่ได้นะ เห็นไหมว่ามันไม่มีการรับข้อมูลเลย เพราะว่าตัวโค้ดฝั่ง Arduino เนี่ยเราไม่ได้เขียนให้มันรองรับตัวเวอร์ชันเก่าๆอย่าง assembly แล้วเนาะ โอเค ต่อไปหลังจากที่เราพัฒนาได้เป็น assembly แล้วที่ว่ามันสามารถที่จะทำงานพวกคำสั่ง ที่มันเป็น คำสั่งทั่วไปได้นะครับ อย่างเช่นเป็นพวก เนี่ยพวก JNS พวก JC JMP เนี่ยพวก jump เนี่ย หรือคำสั่ง CMP คำสั่ง sub คำสั่ง add แล้วก็เป็นstore พวกนี้นะ เราก็จะมาใช้เป็น พัฒนาเป็นตัว แบบ high level นะครับ ก็คือเป็นพวกภาษาโปรแกรมที่เราเขียนกันในปัจจุบันเลยนะครับ ซึ่งประดิษฐ์มาจากตัว ภาษาassembly ที่เราพัฒนาไปจากไฟล์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องเริ่มจากตัวไหนนะ นี่ เป็นฟังก์ชันนี้เลย เราเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับ เพื่อที่จะ แปลงจากโค้ด ระดับสูงนะครับ ไปเป็นระดับล่างอย่าง assembly นะครับ เราค่อยแปลงจาก assembly เนี่ยไปเป็นตัว binary อีกทีนะครับประมาณนั้น มันก็จะหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะแบบว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะทำให้มันเป็นแบบระดับขั้นตอน เหมือนจริงที่สุดนะครับ ก็ หลังจากที่ว่าเราได้มาเป็นตัว ภาษาระดับสูงเนี่ย ผมก็จะมา เขียนโค้ดน้องกัน ซึ่งตัว วิธีการเขียนเนี่ย ผมได้เขียนไว้ในตัวไฟล์ readme แล้ว ก็จะเป็นตัว document ง่ายๆนะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้ อาจจะดูแบบรกหูรกตานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นไฟล์Markdown เนาะ ต้องไปเปิดดูในตัว GitHub นะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองรันให้ดูนะ เริ่มแรกเนี่ยผมประกาศให้มันเป็นตัวแปร i นะครับ ต้องประกาศก่อนใช้งานใน loop เนาะ ก็เป็นรูปแบบคำสั่งที่ว่าเราพัฒนาขึ้นนะครับ อาจจะแปลกๆนิดนึง result ก็เป็นคำตอบจากการคูณนะครับ โอเค เดี๋ยวลองรันดู อันนี้คือเรารันเป็นภาษาระดับสูงนะครับ แต่ว่ามันยังมีการแสดงผลเป็นพวกlow level อยู่เนาะ เพราะว่าตอนที่เราdebug มันเนี่ย ก็ต้องมีการดูพวกนี้แหละครับ <coughs> นี่ มันแสดงผลเป็น print 5x นะครับ อันนี้เป็น 5x นะ เป็นตัวอักษรนะครับ print 5x แล้วก็ 5x แล้วก็คูณกับค่าใน register A ก็คือเป็น 1 นะครับ 5x 1 ก็คือเหมือน5คูณ1นะครับ ประมาณนั้น ผมพยายามสื่อสารประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ 5x เอ้ย ไม่ใช่ 5x สิ 5คูณ1เท่ากับนะครับ แสดงผลเท่ากับ แล้วก็ แสดงผลค่าจากการคูณนะครับ ก็คือเราส่ง 5 ไปคูณกับ 1 นะครับ ก็ได้มาเป็น 5 อะไรแบบเนี้ย ซึ่งหลังจากรันทั้งหมดเสร็จเนี่ย มันก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น มันรันมา 4 รอบแล้วนะ ก็มันประมวลผลว่า เอ้ย มัน ตรวจสอบว่า ในรอบที่ 4 เนี่ย มันจะต้องรันอีกรอบไหม เพราะว่ามัน เป็นคำสั่งแบบ ลูปนะครับ เห็นไหม ผมประกาศเป็น เริ่มต้นที่ 1 เนาะ แล้วก็ถ้าเกิด i มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 เนี่ย ก็จะให้บวกบวกไปนะครับ ก็คือบวก 1 เข้าไปก่อน แต่หลังจากที่มันมีค่า มากกว่า 3 แล้วเนี่ย ให้มันหยุดทำงานทันทีนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น 4 แล้วใช่ไหม น้องเป็น 4 ปุ๊บ น้องก็ต้องหยุดการทำงานทันทีนะครับ ประมาณนั้น จริงๆแล้วมันแสดงผลเป็นแบบโล่งๆได้นะครับ แบบสบายตา มันจะเป็นแบบนี้ นี่ไง แสดงผลแล้ว แสดงผลคำสั่งพิมพ์ก่อนเลยครับว่าโปรแกรมทำงานแล้วจ้า แล้วก็แสดงผลเป็น5คูณ1นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแบบแสดงผลในกรณีที่ว่าเราไม่ได้แสดงตัว debug นะครับ เวลาที่มันประมวลผลก็มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้ <laughs> โอ้ย 5คูณ3แล้วก็หยุด ทำงานไปทั้งหมด 37 วินะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย มันควรที่จะทำงานไวกว่านี้นะครับ หลังจากที่ผมลองทดสอบดูเนี่ย ผม ประเมินคร่าวๆนะครับ คิดว่าตัว โปรแกรมของผมเนี่ยทำงานช้าแบบช้ากว่า วิธีการประมวลผลบนคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยประมาณ 100,000 เท่านะครับ <laughs> ก็เป็น ข้อบกพร่องจากการออกแบบนะครับ ออกแบบสถาปัตยกรรมโค้ดนะ ซึ่ง ก็ มันก็เลยทำให้แบบว่า มันทำงานช้านะครับ โดยที่ เวลาที่มันทำงานเนี่ย ผมให้มันทำงานเป็นแบบ 32 บิตเนาะ ถามว่ามันโอเคไหมผมคิดว่าผมควรใช้เป็น 16 บิตมากกว่านะครับ แต่ 32 บิตก็ได้นะไม่เป็นไร ก็ทุกครั้งที่มันทำงานเนี่ย ผมจะให้มันประมวลผลแบบทีละบิตตั้งแต่บิตที่ 1 ไปจนถึงบิตที่ 32 โดยที่ไม่ข้ามแม้แต่บิตเดียวแม้ไอ้บิตนั้นอ่ะมันจะไม่มีการกระทำการกันก็ตามนะครับอย่างเช่นผมให้มันเป็น 10 กับ 01 มันก็จะทำการเอา0บวก1แล้วก็1บวก0แบบนี้ พอมันเป็นหลักที่ 3 หลักที่ 4 ไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึง 32จนถึงหลักที่ 32 เนี่ย มันก็ยังมีการเอา0บวก0อยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้แบบว่าโปรแกรมมันทำงานช้านะครับนะ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ CPU ทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ทำงานแบบอนุกรมแบบที่ว่าผมทำนะครับ เพราะว่าตัวของผมเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวเนาะแต่ว่าใน ALU จริงๆเนี่ยมันมีเป็นแบบมันทำงานเป็นแบบขนานนะครับ ซึ่ง มันจะประมวลผลพร้อมกัน แบบว่าทีเดียวก็คือแบบประมวลผลทีเดียว 32 บิตเลยอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปทีนี้หลังจากที่ว่าตัว ภาษาระดับสูงที่ว่าเราพัฒนาเนี่ย ทุย โอเค หลังจากที่ว่าภาษาระดับสูงที่ว่าเราพัฒนาไปเนี่ย มันทำงานได้แล้ว ต่อไปผมก็จะมาใส่เป็นตัว บอทนะครับ ตัว โมเดลภาษาเพื่อที่จะให้มันรองรับภาษาธรรมชาติไปเป็นตัวโค้ดนะครับ แบบว่า ให้ ALU ของเราเนี่ยเข้าใจว่าเรา อยากจะทำอะไรโดยที่ว่าเราสื่อสารไปเป็นภาษาเป็นคำแบบมนุษย์นะครับ ไม่ได้เขียนเป็น โค้ดหรือตัวเลขแบบ5บวก5เท่ากับเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ โอเค โดยผมจะเขียนตัว โมเดลภาษาเนี่ยมาจากตัวภาษา Python นะครับ โดย เราก็จะใช้เป็นตัวของ Gemini API นะครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายนะ อันนี้จะเป็น prompt นะครับ เป็น prompt เริ่มต้น ที่ว่าผมบอกให้น้องนะครับว่าน้องต้องเป็นตัวโปรแกรมเมอร์ที่ว่าแบบว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างสูง แล้วก็คุณจะต้องทำงานประมวลผลตัว ภาษาธรรมชาติที่เราคุยกันแบบมนุษย์เนี่ย ไปเป็นตัวโค้ดแบบ High Level นะครับเหมือน C ประมาณนี้ ซึ่งตัวภาษาตัวรูปแบบภาษาเนี่ยกำหนดมาเป็นตัวแบบนี้นะครับ วิธีการใช้ loop มีรองรับคำสั่งเป็นบวกลบคูณหารอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างให้น้องแบบดูนะ ผมถ้าเกิดสมมติผู้ใช้ป้อนเป็นคำนวณ5บวก15 แสดงผลก็ให้น้องเขียนโค้ดเป็น 5 แล้วก็ประกาศเป็น 15 นะครับ แล้วก็บวกกันแสดงผล ผลรวมคือประมาณนั้น โอเค ต่อไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ว่าเอาไว้ใช้ในการรับ prompt นะครับ เรานำเข้าตัว prompt ที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามานะครับ อันนี้เป็นOS ก็คือ OS เป็นรับตัว environment จากตัว OS นะครับ เป็น Google API นะครับ เพราะว่าผมชอบทำตัว API ของผมเนี่ยหลุดนะครับ ก็เลย <laughs> ใช้เป็นตัวจาก OS ดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า โอเค แล้วก็อันนี้เป็น Gemini นะครับ ผมใช้เป็น Gemini 1.5 Flash นะครับ เพราะว่ามันเป็นโมเดลฟรีที่แบบว่ามันใช้งานได้เรื่อยๆเลยนะครับ แบบว่าผมยังไม่แบบว่ายังไม่เจอแบบว่าเจอขีดจำกัดของมันเลยนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเกิดใช้เป็นแบบ Pro เนาะ มันจะใช้ได้สูงสุดนะครับ ประมาณ 5 รอบนะครับแบบประมาณ 5 request แล้วก็จะให้เรารอเวลานะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับพวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นแจ้งเตือน 429 นะชาว API รู้ดีนะครับ <laughs> โอเค มานี้นะ เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับอ๋อผมลืมบอกตัวโค้ดเนี่ย ตัวโค้ดฝั่ง Python เนี่ยมันน้องจะไปเรียกใช้ตัวโค้ดฝั่ง C อีกทีนะครับไม่ได้ประมวลผลจากตัว Python ทั้งหมดนะครับ เราต้องมีการกระจายการประมวลผลไปใช้ตัวโค้ด C อยู่ดีนะครับไหนไปดูซิโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ไง Gemini ตอบสนองแล้ว ผมจะป้อนเป็น เดี๋ยวลองป้อนเป็นชื่อคนแล้วกันนะครับ PungPon มีตะกร้าอยู่3ใบ ตะกร้ามันเรียกเป็นอะไรนะ ใบเนาะเออใบแล้วกัน มีตะกร้าอยู่3ใบโดยที่ตะกร้าแต่ละใบใส่ส้มได้ทั้งหมด 9 ลูกต่อตะกร้า ถ้าเกิด ถ้าเอาเป็นถ้า PungPon มีส้มทั้งหมด 30 ลูก PungPon จะ นำส้มไปใส่ตะกร้า ได้เต็ม ทั้งหมด 3 ตะกร้าพอดี แต่ จะ เหลือ เศษ กี่ผล ประมาณนี้เป็นเหมือนโจทย์ปัญหาการหารง่ายๆนะครับ ใช่ไหมผมเขียนโจทย์ถูกไหมเนี่ย มี 9 3 27เนาะ27เอาไปลบกับ30โอเค แล้วก็ให้น้องประมวลผลนะครับ ก็จะเรียกไปเรียกใช้ตัว ฝั่งโค้ด C นะครับ ฮะ อ๋อกดผิดกดผิดกดผิดตกใจนึกว่า <laughs> เกิดบั๊กอะไรหรือเปล่านะ ไหนดูซิ นี่ไง มันแสดงผลเป็น total basket นะ อันนี้มันแปลว่าอะไรเนี่ยไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเศษนะเศษ3นะครับ ใช่ไหม ถูกเนาะ เอ้ใช่ไหมเนี่ย นี่มาดูโค้ดที่ว่าน้อง gen มานะครับ น้อง gen มาเป็น ตะกร้าใช่ไหม เดี๋ยวนะผมอ๋อนี่ไงเราน้อง gen มาเป็น มีตะกร้าอยู่3ใบ เอ้ยเดี๋ยวนะ โค้ดผมไม่รองรับคำสั่งนี้ แสดงว่ามันน่าจะทำงาน นี่ไง ไม่ได้นะเพราะว่าโค้ดผมเนี่ยไม่รองรับคำสั่งตัวไอ้นี่นะครับเป็นคำสั่งหารเอาเศษนะซึ่งโค้ดผมไม่รองรับนะครับ ก็ เอาไงดี เดี๋ยวลองเปลี่ยนคำสั่งแล้วกันลองมาเปลี่ยนใช้เป็นตัว แบบที่ว่ามันเป็น โจทย์ปัญหาง่ายๆแล้วกัน ส้มอีกแล้วPungPon มีส้ม9ลูก จะนำไปใส่ ตะกร้า ได้ ตะกร้า ทั้งหมด3ใบอย่างละ เท่าๆกัน ตะกร้าของPungPon จะมีส้ม ตะกร้าละกี่ผล เอาลูกดีกว่า โอเค PungPon มีส้ม 9 ลูกนำไปใส่ตะกร้าทั้งหมด 3 ใบ ก็คือ 9 หาร 3 เนาะ 9 หาร 3 ก็น่าจะได้ 3ไหมนี่ไงเห็นไหมมันเอาไปหารกันปกติเลย น่าจะประมวลผลได้แล้วผมว่า โอเค หลังจากที่ว่าผมนั่งดูไฟมันกระพริบมาแบบเนี้ย ประมาณ 2 นาที มันบอกว่าผมได้ ส้มต่อตะกร้ามาทั้งหมด 0 ซึ่งตัวโค้ดเนี่ยมันทำงานได้ปกตินะ เห็นไหมมันเขียนถูกทุกอย่างเลย นี่ น้องเขียนถูกทุกอย่างเลยนะทุกคน แต่ว่า เหมือนตัวการประมวลผลเนี่ยมันยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะอันผมลองเป็นโจทย์ง่ายๆแล้วกัน เอาบวกลบเนี่ยแหละ PungPon เหมือนเดิมนะ PungPon มีเงิน อยู่ 100 บาท ซื้อ ลูกอม เท่าไหร่ดี ผมซื้อลูกอมสัก20 บาทแล้วกัน 20 บาทและ น้ำอัดลมซื้อน้ำเป๊ปซี่นะ ประมาณ2 ขวด2 ขวดขวดละ13 บาทนะ ก็26 บาท สุดท้ายแล้ว PungPon จะ เหลือเงินกี่บาท โอเค ตัวโค้ดไหนดูซิ เอา money ลบออกด้วย candy แล้วค่อยลบออกด้วยโซดา โอเค ถือว่าเรียงลำดับถูกนะครับ เห็นไหมเริ่มต้นมันประกาศเป็น money 100 candy 20 โซดาอีก 26 นะครับ โอเค แสดงผลก็ PungPon จะเหลือเงิน อันนี้ก็เป็นค่าเงินเหลือนะครับ จากตัวนี้ โอเค ผลลัพธ์ ฮะ PungPon จะเหลือเงิน 80 บาท what อ๋อ ผมลืมไปว่าคำสั่งตัวไอเนี้ยของผมมันไม่รองรับเป็น ซ้อนแบบนี้ 3 ตัวเนาะ มันรองรับแค่ 2 ตัวแบบนี้นะครับ โอ้ข้อผิดพลาดเยอะมาก <laughs> อีกรอบอีกรอบ เดี๋ยวรอบนี้เป็นเอาบวกมั่งPungPon เออเปลี่ยนดีกว่าเป็นชื่อดีกว่า ชื่อมัน <laughs> อาจจะทำโปรแกรม bug พอเป็น ชื่อเหรอ เอาเป็นชื่อ ทิมมี่ ทิมมี่ ทิมมี่มีเงิน อยู่ 200 บาท คุณย่าให้เงิน ทิมมี่ เพิ่มอีก 500 บาท ตอนนี้ทิมมี่มีเงินรวมกี่บาท โอเค รอบนี้เป็นง่ายๆนะ นี่ไง เอามาบวกกันปกติ โอเค น่าจะแสดงผลถูกต้องและ นี่ไง 500บวก200นะครับ น้องเอา นี่ไง ตามโค้ดเลยเนาะ 500บวก200ก็ได้มาเป็น700บาท เงินรวมของทิมมี่มีทั้งหมด700บาท ประมวลผล2นาที เอ้ย ทุย 2วินาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ โปรเจกต์ ALU ผสานภาษามนุษย์นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ